สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนบรรยาย โดยการเขียนบรรยายเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด เรื่อง มีดังนี้ค่ะ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องมดแดงมดดำ เรื่องที่สอง เทพารักษ์กับคนตัดต้นไม้ เรื่องที่สาม ป่าชายเลน เรื่องที่สี่ อาหารเพื่อสุขภาพ เรื่องที่ห้า มนุษย์กับการบิน เรื่องที่หก ความสุขอยู่ที่ไหน เรื่องที่เจ็ด เมืองไทยใหญ่อุดม เรื่องที่แปด เที่ยวกรุงเก่า ก่อนที่เราจะไปเขียนบรรยาย เราไปทำความรู้จักกับความหมาย หลักการ วิธีการ และภาษาที่ใช้ในการเขียนบรรยายกันก่อนค่ะนักเรียน ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ความหมายของการเขียนบรรยาย การเขียนบรรยาย คือการเขียนเล่าเรื่องราว หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นค่ะ โดยแสดงให้เห็นถึงฉาก สถานที่ ลำดับเวลา บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ให้ชัดเจนค่ะนักเรียน อาจจะแทรกข้อความเห็น ความรู้ โดยไม่สอดแทรกอารมณ์ หรือความรู้สึกลงไปในงานเขียนค่ะนักเรียน มาเป็นหลักการในการเขียนบรรยาย การเขียนบรรยาย เราควรใช้ถ้อยคำที่กระทัดรัด และใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย บรรยายตามลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่ทำให้ผู้อ่านเกิดความสับสน เรียบเรียงสิ่งที่ต้องการนำเสนอให้มีความต่อเนื่องและสัมพันธ์กันค่ะนักเรียน ต่อมาเรามาดูประเภทของการเขียนบรรยายกันค่ะนักเรียน ประเภทของการเขียนบรรยายมีอยู่ห้าประเภท ประเภทที่หนึ่ง การเขียนอัตชีวประวัติ หรือการเล่าประวัติชีวิตบุคคลต่างๆ อัตชีวประวัติคือ การเขียนประวัติของผู้เขียนเอง ส่วนชีวประวัติ คือการเขียนเรื่องราวชีวิตของบุคคลอื่น เช่น การเขียนประวัติของสุนทรภู่ การเขียนประวัติของชาวบ้านบางระจัน เป็นต้นค่ะนักเรียน ประเภทที่สอง การเขียนข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ เป็นการอธิบายเรื่องราว หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เช่น การเกิดสงครามโลก ประเภทที่สามนะคะนักเรียน เป็นการเขียนเรื่องที่แต่งขึ้นหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เช่น การเขียนนิทาน การเขียนนิยายนะคะนักเรียน ส่วนประเภทที่สี่เป็นการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว เป็นการเขียนเพื่อเผยแพร่ แนะนำ เชิญชวน และเล่าเรื่องราวของสถานที่นั้นที่ผู้เขียนเคยไป เพื่อให้ผู้อ่านเกิดความสนใจและอยากไปเที่ยวณสถานที่นั้นๆค่ะ เช่น น้ำตก ภูกระดึงนะคะ ต่อมาเป็นการบรรยายภาพ คือการเขียนตามสิ่งที่เห็นและคิด โดยดูรายละเอียดจากภาพเป็นพื้นฐานในการเขียน เช่น การเขียนบรรยายรูปภาพของวัด ต่อมาเรามาดูวิธีการเขียนบรรยายกันนะคะนักเรียน วิธีการเขียนบรรยาย เราควรเขียนให้ครบว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร และเพื่ออะไร การเขียนบรรยายนะคะ เราควรจัดลำดับเหตุการณ์ตามเวลาที่เกิดขึ้นจริง โดยบรรยายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน แล้วบรรยายเหตุการณ์ที่ตามมาค่ะนักเรียน ส่วนภาษาที่ใช้ในการเขียนบรรยายนะคะนักเรียน เราควรใช้ภาษาให้ถูกต้องตามอักขระวิธี สะกดคำให้ถูกต้อง ใช้สระ พยัญชนะ และวรรณยุกต์ให้ถูกต้องตามโครงสร้างของระดับคำ การใช้ภาษาเราควรใช้ภาษาที่ชัดเจนและถูกต้อง ภาษาที่ใช้ในการเขียนบรรยายต้องมีการตรวจสอบและตรวจทานทุกครั้งก่อนส่งนะคะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เรื่องการเขียนบรรยาย เพื่อเป็นการทดสอบความรู้และความเข้าใจของนักเรียน คุณครูมีใบงานมาให้นักเรียนทำ โดยคุณครูจะเล่าเรื่องมดดำมดแดงให้นักเรียนฟัง หลังจากที่นักเรียนฟังจบ คุณครูจะให้นักเรียนเขียนบรรยาย เรื่องมดแดงมดดำ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ มดดำ มดแดง มดดำมีตัวสีดำ เป็นมันตลอดทั้งตัว ลำตัวของมันยาวประมาณ ห้าถึงหก มิลลิเมตร มันทำรังอยู่บนต้นไม้ โดยเฉพาะตามซอกของต้นไม้ ใบไม้ และผลไม้ต่างๆ เมื่อมันถูกจับต้อง จะส่งกลิ่นฉุนเหม็นออกมาเพื่อเป็นการป้องกันตัว ส่วนมดแดงจะมีสีส้มแดง หรือน้ำตาลปนแดง ตลอดทั้งตัว รวมทั้งหนวดและขา ตาเล็กสีน้ำตาลแก่ ลำตัวยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตร ทำรังอยู่ตามกิ่งไม้ โดยใช้ใบไม้มาห่อเข้ากัน เวลาถูกรบกวนจะป้องกันโดยปล่อยกรดออกมาแล้วกัดทำให้เกิดอาการแสบร้อนค่ะ นักเรียนพร้อมทำใบงานกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำใบงานพร้อมๆกันเลยค่ะ